ครับวันนี้ผมไร่อ้อยใจเกษตรอินทรีย์นะครับ พามาชมเอ่อ เครื่องปลูกอ้อยร่องเดี่ยวนะครับ มาชม ช้าๆนะครับช้าๆหน่อย ช้าๆนะครับ ดูนะครับ มันจะเรียงเป็นแถวเดียวอย่างนี้ครับ นี่ครับคนปอคน ยัดอ้อยครับ นี่ สองคนนะครับ จะคล่องตัวมาก พื้นที่กว้างนะครับเครื่องปลูกเดี่ยวเป็นยังไงครับ เขาว่าจะใช้พันธุ์อ้อยน้อยกว่าเครื่องปลูกคู่นะครับ เพราะว่าฟันเฟืองมันจะห่างกว่ากัน จะสลับกัน บดอ้อยนะครับเพื่อลงสู่พื้นดิน นะ แล้วก็พื้นที่มันก็จะกว้างกว่า เครื่องปลูกร่องคู่ นี่นะครับ รถลากจะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับเก้าสิบห้าแรงม้า หอยหมดครับ เบาเบาเบา แบ่งอ้อยครับอ้อยมันขาดช่วง เพราะมันใกล้จะหมดแล้ว นะครับ เครื่องปลูกนี้เป็นของ เอ็น เอส เอส นะครับ ของ นครสวรรค์นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะ ขุดอ้อยให้ดูนะครับว่า มันจะเป็น ทรงยังไง ดูนะครับ นี่ มันจะเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาขึ้นมันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นสองอย่างนี้นะครับ ขึ้นสองข้าง พื้นที่หากินก็มันจะเยอะนะครับ ประมาณ แปด แปดถึง เก้าเซนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ เดือนตุลานะครับ วันนี้ก็วันที่สิบนะครับ สิบตุลาสองห้าหกสามนะครับ เพราะว่าปลูกช่วงนี้ อ้อยจะ มีความชื้นในดินนะครับ จะทำให้อ้อยงอกดีนะครับ แล้วก็ จะทนต่อแล้งนะครับ เพราะว่าอ้อยตัวนี้เป็นอ้อย ปลูกข้ามแล้งนะครับ เพื่อส่งโรงงาน ข้อดีของเครื่องปลูกร่องเดี่ยวนะครับ คือเขาจะ มีพื้นที่กว้างนะครับ ตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ จะประมาณเมตรแปดสิบ ถึงเมตรแปดสิบห้านะครับ มันก็อยู่ที่การของเราตีเส้นนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเครื่องตีเส้นนะครับ นี่ตรงนี้หนึ่งแถวนะครับ อยู่ตรงนี้หนึ่งแถว ช่วงกลางจะเป็นเอาไว้ใช้สำหรับพวกรถไถเล็กนะครับ จะเป็น พวกเอ่อ ฆ่าหญ้า พวกพรวนใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงอ้อยโตที่รถไถเข้าไม่ได้ นี่นะครับกำลังจะไปเติมอ้อย พอดีอ้อยหมดนะครับ ยังไงก็ ขอฝาก ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ท่านใดกดแล้วก็ ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ